พรานต้อยยืนอยู่กลางป่าทึบใบหน้าเคร่งเครียดจากการล่าสัตว์มาทั้งวันแต่ไม่ได้อะไร เขามีเพื่อนพรานวัยใกล้เคียงกันพวกเขาถือเห็ดและพืชป่าในมือสีหน้าผิดหวัง พรานต้อยนั่งใกล้กองไฟกลางป่าค่ำแล้ว ข้างๆมีเพื่อนนั่งอยู่ ทันใดนั้นเต่าตัวหนึ่งเดินช้าๆผ่าไปตรงหน้าพรานต้อยจับมันขึ้นมายิ้มกว้างมีความคิดพิเรน เพื่อนพรานพยายามยกมือขึ้นห้ามบอกพรานต้อยว่า เรากินเห็ดแทนก็ได้ แต่พรานต้อยหัวเราะเยาะ ถือเต่าในมือเตรียมขว้างเข้าไปในกองไฟ พรานต้อยขว้างเต่าเข้าไปในกองไฟเปลวไฟลุกขึ้นสูงเต่าดิ้นทุรนทุรายเพื่อนพรานต้อยเบือนหน้าหนีด้วยความสลด ทันทีที่เต่าถูกเผาเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องลมพายุโหมกระหน่ำกองไฟลามไปติดกองไม้แห้งพรานต้อยตกใจสะดุดรากไม้ ล้มมือซ้ายพาดไปโดนถ่านไฟจนไหม้พุพอง หลังจากกลับเมืองพรานต้อยเริ่มฝันถึงเต่าทุกคืนในฝันเขาเห็นเต่าตัวเดิม จากนั้นมาพรานต้อยรู้สึกสำนึกผิดและไม่ฆ่าสัตว์อีกเลย